สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่ติดตาม แล้วก็สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สิมาตอบคำถามเพิ่นที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับระบบช่วยเลี้ยวของผมนะครับ ระบบช่วยเลี้ยวของผมเฮ็ดเป็นแบบเอาขาเหยียบเอานะครับ เพราะว่ามือผมต้องใช้ยกตัวไถนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นขาเหยียบนะครับ ทุกอย่างก็คือเก่าแหละครับ ใช้เป็นแบบลดต้นทุนนะครับ ก็ใช้ของจากของเก่านะครับ เป็นเอาของเดิมนะครับ เป็นขาเดิมนะครับ ใส่กลับทางนะครับ กลับทางแล้วก็โยงขาขึ้นมาข้างบนนี่นะครับ โยงขาขึ้นมา ข้างนี้เฮ็ดก่อนครับ จับเหล็กยังได้ยัดใส่เลยครับ นี่ครับ ข้างนี้ นี่ครับ แล้วก็เหยียบครับ เหยียบลงปุ๊บ มันก็สิเลี้ยวครับ เป็นหยุดล้อนะครับ เป็นหยุดล้อ เลี้ยวขวาก็หยุดขวา เลี้ยวซ้ายก็หยุดซ้ายครับ ตัวนี้ก็สิมีงะดีขึ้นมาจักหน่อย เพราะว่าผมใส่แก๊สดัดนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม สำหรับเพิ่นที่ถามเกี่ยวเข้ามาเบรกคลัตช์นะครับ เบรกคลัตช์ก็เป็นเบรกสายพานธรรมดานี่นะครับ เป็นสายพานเส้นที่อยู่สายพาน คันบ้านเฮาเอิ้นก็สายพานแล่นนะครับ อันนี้ผมบ่ได้ใส่เนาะครับ ร่องแล่นนะครับ ร่องที่มันแล่นหันนะครับ ผมก็ใส่เป็นใส่เบรกแทนครับ นี่ครับ เป็นใส่เบรกแทน ก็สิประมาณนี้ครับ ก็เฮ็ดเองนะครับ บ่ได้เป็นช่างเป็นหยัง ก็มันเฮ็ดซื่อๆครับ เดี๋ยวนี้รถก็ฮ้างเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้มีข่าวดีครับ ข่าวดีก็คือพ่อผมบอกไปเอาเครื่อง 11 แรงมาใส่นะครับ ก็เลยมีข่าวดีครับ ตอนนี้เครื่องก็น็อกแล้วครับ ว่าแล้วก็สิกำลังสิจมเครื่องลงนะครับ หลายคนอาจสิเห็นว่า เอ้ย มันคือบ่ถ่ายรถไถลงนะครับ ตอนนี้มันฮ้างแล้วครับ ก็เลยจอดมีแต่ฝุ่นครับตอนนี้ นี่ครับ จุดช่วยเลี้ยวก็สิประมาณนี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ